ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท จนถึง 80 บาทนะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ เดือนมีนาคมถึงเมษายน ปี 66 กับปี 67 สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องศัตรูของถั่วและโรคของถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง รวมไปถึงราคาถั่ว ปีนี้และผมจะย้อนหลังไป 2 ปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบกับปีนี้ว่าราคามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ โรคของถั่วฝักยาวหลักๆนะครับ ทางใบ ส่วนใหญ่จะเกิดจากเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นราสนิม ราใบจุด ราแป้ง ราเขม่าดำ และโรคใบด่างใบเหลือง หรือที่เราเรียกกันว่าไวรัสถั่วนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่รักษายาก ยังไม่มียารักษาโดยตรงนะครับ การวินิจฉัยสาเหตุก็น่าจะมาจากจำพวกแมลงปากดูดทุกชนิด เป็นพาหนะนำเชื้อไวรัสมาสู่ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ทำได้ด้วยการป้องกันกำจัดจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงปากดูดทุกชนิด ไม่ให้มีในสวนถั่วของเรานะครับ แล้วก็ปลูกถั่วในระยะห่างที่เหมาะสม ไม่ปลูกใกล้ชิดหรือว่าถี่จนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นระยะหลุมหรือว่าระยะแถวนะครับ นี่คือการป้องกันในเบื้องต้น อันนี้คือโรคทางใบนะครับ ส่วนมากจะมาจากเชื้อรา ส่วนทางดินก็เชื้อราเหมือนกันครับ ทางดินก็จะเป็นจำพวกโรคโคนเน่ารากเน่านะครับ สาเหตุก็จากเชื้อราเหมือนกัน วิธีการป้องกันก็เริ่มตั้งแต่เราเริ่มปลูกนะครับ ตั้งแต่เราเตรียมดินก็มีการโรยปูนขาวปูนโดโลไมต์หรือฉีดจำพวกสารกำจัดเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฉีดหรือแบบโรยจำพวกฟูราดานอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการกำจัดและสกัดจำพวกเชื้อราต่างๆ ที่มันอยู่ในดิน ที่จะมาขึ้นไปสู่ถั่วของเรานะครับ อันนี้คือโรคนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องศัตรูกันบ้าง ศัตรูของถั่วฝักยาวหลักๆ ที่พบเจอกันเป็นส่วนใหญ่ส่วนมาก เพลี้ยไฟ หวี่ขาว ไรแดง เพลี้ยตัวอ่อนหรือว่าเพลี้ยตัวดำนั่นแหละครับ รวมไปถึงหนอนชอนใบ หนอนเจาะฝัก หนอนม้วนใบนะครับ นี่คือศัตรูของถั่วฝักยาวหลักๆ ที่พบเจอกันมากที่สุดในถั่วฝักยาวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคาถั่วฝักยาวกันบ้างนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นที่ 25 ถึง 35 บาท อยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน ราคาหน้าสวนแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลางที่ไปซื้อไปเสนอราคาให้กับเรานะครับ ทีนี้ผมจะย้อนหลังไปเมื่อ 2 ปีก่อน ไปเมื่อปี 66 ก่อนนะครับ เมื่อปี 66 เนี่ย ในช่วงเดือนเมษายน มีนาเมษายนเดียวกันนี้แหละครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ 40 ถึง 50 บาทนะครับ ในช่วงเดือนมีนาเมษายน เมื่อปี 2566 นะครับ ราคาก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาปีพ.ศ. 2567 ปีที่แล้ว ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท จนถึง 80 บาทนะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ เดือนมีนาคมถึงเมษายน ปี 66 กับปี 67 ปี 67 ราคากระเตื้องขึ้นนะครับ เริ่มต้นที่ 50 ไปจบที่ 80 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงมากกับช่วงเวลาเดือนเดียวกันนะครับ แต่คนละปี ทีนี้มาเปรียบเทียบกันกับปีนี้ครับ ปีพ.ศ. 2568 ปีนี้ ราคาแตกต่างกันมากนะครับ เปรียบเทียบย้อนหลังไปเมื่อ 2 ปีก่อน ปีนี้ราคาตกมาก ถูกมากนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ ราคาเพิ่งจะขึ้น ก็ขึ้นไม่เยอะ แต่ก็พอทำให้พี่น้องชาวถั่วเนี่ย ก็พอยิ้มได้บ้างนะครับ จากหลายๆเดือนที่ผ่านมา อยู่ที่หลัก10กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็หน้าสวนหลายๆสวนหลายๆพื้นที่ ก็พอที่จะได้อยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับ 20 25 ประมาณนี้นะครับ บางพื้นที่ก็จะอยู่ที่ 30 กว่าบาท หน้าสวนนะครับ ก็ราคาก็พออยู่ได้นะครับ แต่ถ้าจะไปเปรียบเทียบย้อนหลังไปเมื่อ 2 ปีก่อน ก็ถือว่าถูกมาก ราคาตกแบบตกสุดๆนะครับ ไม่ถึงครึ่งของ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ กลไกของตลาดนะครับ แล้วก็ ตลาดผู้บริโภคด้วย ของปีนี้มันออกมาเยอะนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าจะย้อนหลังไปเมื่อหลายปีก่อน ไปเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ย หน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้เนี่ย โดยเฉพาะช่วงมีนาเมษา ของทุกๆปีนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อ10กว่าปีก่อน ราคาพืชผลทางด้านการเกษตร จะแพงมากนะครับ เพราะว่าย้อนหลังไปเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ย เทคโนโลยีเกี่ยวกับน้ำ ของเราเนี่ยมันยังไม่ทันสมัย โดยเฉพาะน้ำบาดาล ใช้แผงโซล่านะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อก่อนยังไม่แพร่หลาย มันมีเข้ามาก็จริง แต่มันยังไม่แพร่หลาย และมันก็แพงนะครับ ในการเจาะน้ำบาดาลก็แพง ติดแผงโซล่าก็แพง คนที่ปลูกได้ ช่วงนั้นนะครับ ก็จะเป็นคนที่อยู่ติดกับห้วยหนองคลองบึง หรือว่ามีสระน้ำเป็นของตัวเองที่มันไม่เหือดแห้ง อยู่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เขาก็จะปลูกได้ แต่ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดอนที่โคกที่ เชิงเขา ก็สามารถที่จะเจาะน้ำบาดาล ใช้แผงโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์นำน้ำขึ้นมาใช้ได้ ปลูกได้กันทุกคน ทำได้กันทุกคน ผลิตผลทางด้านการเกษตร มันก็เลยเยอะนะครับ ราคา มันก็อาจจะถูกลงมาหน่อย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรมันออกเยอะนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ผมก็ว่าไปตามนั้นนั่นแหละครับ แต่ตามที่ผมเห็นแถวๆบ้านผมมันก็เป็นจริงครับ ใครๆก็ทำได้ช่วงนี้ จะอยู่ที่ดอนที่โคกที่ลุ่ม ที่เชิงเขาบนเขาก็ยังเอาน้ำบาดาลขึ้นมาทำเกษตรได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่ามันก็น่าจะมีส่วนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ